คนเก่งไม่น่ากลัวเท่ากับคนมีความตั้งใจครูไม่แน่ใจว่าคำพูดนี้เป็นของใครนะคะคือวันก่อนเนี่ยครูไปนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วครูก็เห็นใครสักคนเปิดโทรศัพท์แล้วคำพูดเนี่ยมันแว่วเข้ามาในหูแล้วครูฟังแล้วครูรู้สึกว่ามันมีพลังมากเลยแล้วมันมีประโยชน์มากเลยก็เลยได้เขียนข้อบทความนี้ไว้ในกระดาษนะคะทีนี้กลับมาถึงครูก็ได้ทำโปสเตอร์ไว้ค่ะแล้วก็ไปโพสต์ในเพจของตัวเองนะคะว่าบทความเนี้ยสอนสั่งอะไรเราได้เยอะมากนะคะทีนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่บทความนี้เป็นของใครอะครูไม่ได้สนใจว่าเป็นของใครแต่มันมันสำคัญตรงในในสาระของครูก็คือ มันเป็นคำพูดที่ครูฟังแล้วครูนำมาใช้ให้ชีวิตครูดีขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นและอยากส่งต่อคำพูดนี้ให้คนที่อ่านและฟังได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ทีนี้ค่ะมันมีคนที่ จำว่าบทความนี้นะคะคำพูดนี้เป็นคำพูดของลิซ่าค่ะซึ่งครูไม่รู้หรอกนะว่าเป็นของลิซ่าเพราะครูไม่ได้เป็นคน ครูได้ยินจากโทรศัพท์คนข้างๆเขาเปิดโทรศัพท์ในที่สาธารณะอันนั้นคุณครูก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครเปิด คนเขาเปิดเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้พอครูทำโปสเตอร์ลงไปก็มีคนมาเม้นต์นะคะว่ามันเป็นคำพูดของลิซ่านี่ทำไมก๊อปปี้คำพูดคนอื่นมาเอาผลงานคนอื่นมาใช้ในเพจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเอามามาบูลลี่นั่นแหละนะคะครูจะพูดอย่างนี้นะ คีย์สำคัญของการเป็นคนมีชีวิตและปัญญาเหนือกว่าสัตว์คือ ผลงานของใครไม่สำคัญ บทความของใครไม่สำคัญสำคัญตรงไหนวะเมื่อคุณดูอะไรคุณเสพอะไรคุณฟังอะไรคุณอ่านอะไรคุณเอามาใช้ให้ชีวิตคุณน่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเป็นคนขึ้นกว่าเดิมหรือโง่ดักดานเท่าเดิม ถ้าใครก็ตามนะคะวันๆเอาแต่จำว่าผลงานของคนนั้นอันนั้นของคนนี้แต่ไม่เคยเอามาใช้ให้ชีวิตเป็นคนที่ดีขึ้นมีประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ เปล่าประโยชน์ที่จะจำค่ะว่าเป็นของใคร เปล่าประโยชน์ที่จะจำว่าเป็นของใครแต่มันจะดีมากเลยถ้าคุณหยิบยกถ้าคำพูดนี้เป็นของลิซ่าแล้วคุณได้ไอเดียว่าโว้ลิซ่าพูดแบบนี้ฉันจะเอามาพัฒนาตัวฉันให้เป็นคนมีความตั้งใจ ลิซ่าภูมิใจกว่าแน่นอนดีใจภูมิใจกว่าที่คุณจำว่าเป็นคำพูดของลิซ่าซะอีกเพราะเขาจะเห็นว่ามนุษย์อย่างหนึ่งคนที่พัฒนาเติบโตเหมือนเขาแต่ถ้าเขาคุณจำว่าเป็นของลิซ่าเขาอ๋ออ๋อ คุณก็ไม่ต่างจากแกะขาวทั่วไปที่ใช้ชีวิตแบบนี้วันๆเอาแต่คอยบูลลี่ผู้อื่นในขณะที่ตัวคุณน่ะคำตำหนิยังหาตำหนิไม่เจอเพราะมันมันมีแต่คำตำหนิมันมีแต่เรื่องให้ตำหนิอ่ะจนไม่มี question mark อันไหนให้ตำหนิคุณเข้าใจคำนี้ป่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะไม่ต้องมานั่งสนใจว่าเขาจะเอาใครจะเอาผลงานอะไรของใครมาหรอกค่ะสำคัญที่ว่าคุณรู้ คุณอ่านคุณฟังแล้วคุณเอาไปใช้ให้คุณเป็นคนมากขึ้นได้หรือเปล่า เป็นคนมากขึ้นคือหนึ่งคำว่าคนต้องประกอบไปด้วยอะไรรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบพ่อแม่รับผิดชอบสังคมและเป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งสนใจว่าคนอื่นเขาทำอะไรล่ะสนใจชีวิตตัวเองสิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นมีชีวิตคือสนใจเรื่องตัวเองเพื่อให้ตัวเองเป็นสุขและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนี่คือคีย์สำคัญเนาะ ฝากไว้สำหรับใครที่แบบอุ๊ยเอาคำพูดลิซ่ามาเขียนคำคมอะไรอย่างเงี้ยครูไม่รู้ว่าเป็นของลิซ่าหรอกค่ะถ้าเป็นของลิซ่าก็ขอบคุณที่น้องเขาพูดเพื่อให้ครูได้พลังตรงนี้มา มีความตั้งใจมากขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าคนที่พัฒนาได้จะเอาไปใช้ตัวเองเป็นคนมีความตั้งใจสำหรับคนโง่ก็โง่ดักดานกั้นใจตายซะเพราะว่ามีชีวิตไปก็แย่งอากาศหมาแมวหายใจจริงๆนะคะถ้าฟังแล้วเอาพัฒนาตัวเองไม่ได้ก็หุบปากไปนั่งเล่นขี้ดีกว่าเนาะ